ครับท่านผู้ชมครับภาพที่ท่านได้เห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้ คือเหตุการณ์ฝนได้กระหน่ำ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 18 กันยายนนะครับในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มจนถึงบัดนี้ วันที่ 20 กันยายนครับ ฝนก็ ยังไม่หยุดตกเลยนะครับ หลายพื้นที่ ถูก น้ำท่วม ฉับพลันเลยนะครับชนิดที่ว่าตั้งโตไม่ติดกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งครับที่เจอ สภาวะ น้ำท่วมแบบนี้ครับ เขาพูดกันว่า ในช่วงนี้มีพายุเข้ามาประมาณ 3 วันครับ จะมีฝนตกกระหน่ำหลายพื้นที่ในเขตภาคอีสาน อำเภอจอมพระของจังหวัดสุรินทร์ครับเจอเต็มๆครับ พื้นที่ในขณะนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ น้ำเริ่มจะขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มสูงเข้ามาเรื่อยๆ เส้นทางเส้นนี้ครับ ผู้คนสัญจรไปมา บรรดาพ่อค้าแม่ขาย ที่มาจับจ่ายใช้สอย ตามชุมชนต่างๆครับ เจอภาวะน้ำท่วมครับ ลุยฝนกันเป็นยกใหญ่กันเลยนะครับ อีกหลายพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นทางเข้าของที่ว่าการอำเภอจอมพระ ซึ่งบริเวณเขตเทศบาลอำเภอจอมพระนั้น มีสถานที่ราชการหลายอย่างครับหลายที่หลายจุดที่สำคัญเจอภาวะเช่นนี้เหมือนกันนะครับ กระผมเองว่าจะไปถ่ายทำที่นั่นยังไม่ได้ไปครับเพราะว่าไปยังไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่รายการของเราจะเกาะติดสถานการณ์นะครับให้ท่านได้ชมกันเป็นระยะระยะครับ นี่ก็เป็นรถส่งน้ำแข็งนะครับของไฮเทคครับ กำลัง ขน น้ำแข็งนะครับไปยังร้านค้าต่างๆครับ ด้วยความทุลักทุเล จะเป็นต้องทำครับเพราะว่ามันคือหน้าที่ครับ ไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่สถานที่แห่งนี้จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ บางท่านเห็นแล้วรู้สึกวิตกกังวล ว่า เกิด ว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นที่นี่ หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ นานนับหลายสิบปีแล้ว บัดนี้มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ผู้คนในเขตละแวกนี้ต่างคิดกันทุกๆคนครับว่า ขอภาวนาให้ ฝนได้หยุดและน้ำได้ลด เพื่อที่จะประกอบการอาชีพทำมาหากินอย่างสะดวกเช่นเคยครับ และนี่ก็คือเป็นอู่นะครับอู่ซ่อมรถครับ น้ำท่วมไปหมดแล้วนะครับ น้ำท่วมไปหมดแล้วครับ ไม่สามารถประกอบกิจการได้ถนนที่นี้เป็นถนนสายลาดยาง4 เลนครับ บัดนี้ไม่เห็นถนนอีกแล้วนะครับมีแต่น้ำครับ เวลาในขณะนี้ก็เป็นประมาณช่วงเช้า ของวันที่ 20 ครับ 20 กันยายน 2556 ก็คงจะประมาณสัก ตี 5กว่าๆละมั้งครับอันนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ทราบแน่ชัดนะครับเพราะว่าดูนาฬิกาที่ข้อมือแล้ว นาฬิกาไม่เดินครับเนื่องจากว่าเจอน้ำเข้านะครับ เป็นนาฬิกาที่ซื้อมาจากคลองถมช่องจอมครับ นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าของ วันที่ 20 นะครับ ดูกันดีๆนะครับ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่า จะเจอเหตุการณ์ อะไรขึ้นภายข้างหน้าอีกนะครับในช่วงเวลาต่อมา บรรยากาศโดยรวมนะครับในเขตละแวกนี้ครับ จุดอื่นๆกระผมเองนั้น ยังไม่ได้เดินทางไปครับ ไปยังไม่ได้ครับเนื่องจากว่า มอเตอร์ไซค์หัวเทียนบอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เจอน้ำท่วม รองเท้าของผู้รายงานเองก็ ถูกสายน้ำซัด ออกไปหายเหมือนกันครับเป็นรองเท้าดาวเทียมครับ แม่ค้าสัญจรผ่านไปผ่านมา ด้วยความทุลักทุเลครับ เป็นเหตุการณ์วิกฤตที่สุดครับ ในช่วงหลายสิบปีครับในรอบหลายสิบปี ตกกระหน่ำทั้งคืนทั้งวันครับเมื่อวานนี้ ถึงแม้จะไม่หนักหนาเท่าไหร่นักแต่ว่าฝนก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆครับ มาเรื่อยๆมาเรียงๆแล้วก็ อย่างที่เห็นครับ สภาพอย่างนี้ครับ ครับ